เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมเอกิเอกิคุงก็นั่นเองนะครับนะวันนี้พบกับ Serious Sam part ที่ 8 กันแล้วนะครับนะ วันนี้ก็จะไปกันต่อนะครับ แม่งไปไหนก็ไปกันนะครับ ไม่รู้จะกูไปไหนวะเนี่ยโคตรผีโอ้โหมึงก็มาไปมาไปอ้าวเดี๋ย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 วแหม แหมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะยิงเลยใช่ไหมมึงจะยิงกูเลยใช่ไหมมาโอ้โหกบมึงก็กบอะไรกันนักหนาวะเนี่ย กบนี่มึงก็เยอะนะ ตอนนั้นมึงเล่นคือกูตายเลยอะนะไม่มาไม่ได้ใช่ไหม ไม่มาได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเอาที่สบายใจเลยน้องกบ น้องกบน่าน น่าโคตรน่ากลัว มันมาอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยมาอะไรกันนักหนาใครคิดเกมนี้วะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว มึงพังมาเลยเหรอ มึงพังเลยเหรอพี่โอ้โห เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับน่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาตลอด จะยิงกูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอาเข้าไปเอาที่สบายใจเลยไปแหม อะไรกันนักกันหนา ตรงนี้เข้าได้อ๋อขอบคุณมึงโอ้โหว่าโจรมาเลยนะโอ้โหเดี๋ยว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 กูวิ่งไปไหน เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โหนี่ต้องยิงครับคุณผู้ชมครับไม่ยิงไม่ได้มายิงกูอีกแล้วโอ้โหกูกลับมาเลยแหมมีเคลี้ยงอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย โอ้ไปเถอะ ไปเถอะครับ ไปเถอะครับ ไปทางไหนดีวะเนี่ย ทางนี้ไปได้ไหมอุ้ยไปได้ ไปได้ไปแล้วพับไปแล้วไปแล้วมันอันนั้น โอ้โห มา เดี๋ยวนะ ที่เก่าวะเนี่ย ที่เก่าครับผม กูมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยหลงทาง หลงทางเสียเวลา แต่หลงเธอนั้นเสียอะไรอ่ะโอ้เฮียมึงโคตรแป๊กเลย เอาครับเสียงเฮียอะไรข้างหน้าโอ้โหสูงตั้งงาน คุณน่าคอนโด แม่ ต้องไม่กดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้โห ยิงก่อนเลยจ้ะยิงก่อนเลยจ้ะโอ้โหไม่ได้แดกครับท่านผู้ชมครับขนาดนี้ไม่ได้แดกบอกตามตรงเลยคือมึงไม่ได้แดกกูหรอก ระเบิด กดไอเดี๋ยว อ๋อ มีหน้า ป๊าบเรียบร้อยครับหนึ่งทีหนึ่งดอกเป็นยองใหญ่ลำใหญ่แน่ๆรู้อีกรอบใช่ไหมได้เลย ได้เลยพี่เสานี่มันก็จะสูงกันไปนะ ครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมครับเสานี้เขาเรียกว่าโอเบลิกนะครับซึ่งเป็นที่เป็นไอ้ย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูขออธิบายก่อนได้ไหม ได้ไหมครับได้ครับขอบคุณมากเลยนะฮะ เสานี้ก็คือชื่อว่า เสาโอเบลิกนะครับที่อยู่สูงเนี่ยเพื่อไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาของอียิปต์นั่นเองนะครับ ดูจากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอธิบายก่อนได้ไหมกูอธิบายก่อนเถอะ นะอู้อีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอเนี่ยมึงอีกแล้วเหรอครับผมไม่เอานะโอเคขอบคุณมาก ไม่โดดเว้ยเดี๋ยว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 กูไปครับ เดี๋ยวกูมาผิดทางวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผิดทางใช่ไหม ผิดทางใช่ไหมจ๊ะ โอ้ย ถูกทางวะเฮ้ยน่าจะถูกนะ ถูกแน่ๆ โอ้โอตรงนี้ save แป๊บ แม่ ประเด็นครับอย่างนี้ต้องมีประเด็นนั่นไงประเด็นมาแล้วประเด็นมาแล้วแม่อะไรกันนักกันหนาวันนี้ แมงป่องอุ้ยนี่ไงประเด็นอยู่ตรงนี้เลื่อนซะ อ๋อปล่อยทราย แม่ วิธีธรรมชาติโคตรธรรมชาติยิงอะไรกูเนี่ย ยิงตลอด เก็บไม่ได้โอเค เสียงอะไรเดี๋ยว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 โอ้ มาอะไรกันนั่นกันหนาวันเนี้ย ป๊าบโอ้โห อือหือ อือหือก็เป็นลาวาเลยนะมึง โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแล้วกูไม่สนแล้วกูไปนะครับ กูไม่อยู่แล้ว เข้าใจกูนะ เข้าใจตรงกันนะ แล้วทางไปไหนวะเนี่ยโอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว ไม่ต้องไม่น่าขนามือกูเลย โอ้โหกระทิงสองตัวกระทิงแดงกระทิงแดงเดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โหไอ้นี่ก็มาไอ้นี่ก็มา มาทำไมมาทำไมเดี๋ยวแหม พร้อมใจกันนะพวกมึงเนี่ยแหมทีมไม่อยากให้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โหเสียงตะโกนมาแต่ไกล แม่คิดว่ากูไม่รู้หรือไง เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกูไปแล้วครับ กูไปแล้วครับกระโดด โอ้ย กด มากดอ่ะชิบหาย ไปตรง เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยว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 ไม่เอาตรงนี้ กดได้ กดได้ กดไปให้หมด เรื่องกดเดียวไว้ใจเขาเลยนะมานั่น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 มาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โห โอ้โหกูนึกว่าเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียง มันคือเสียงนี้นี่เอง ไม่ได้แดกท่านผู้ชมครับ พอดีไม่ได้แดกแน่นอน เสียงยังปุ๊บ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 แหม่ อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้มาอีกแล้วอุ้ยพยาบาล แน่นอนเก็บไม่เก็บมันต้องเก็บสิครับ นะครับแหม่กระสุนระเบิด นี่ก็เต็ม ใช้แต่ปืนกล ที่มาไม่เอ้ย อ่ะเอาไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ตาย แม่ เดี๋ยวโอ้โหมาอีกตัวมาอีกตัวเอ๊ะอะไรข้างๆอะไรแบบไม่มีนะเอ้ยเอ้ยเอ๊ะ แน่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  แหม แอบ jump scare กูกันนักกันหนามึงคิดอะไรของมึงเนี่ยกู save แป๊บเลยโอ้โอ เดี๋ยว จะตื่นชิมิ จะตื่น จะตื่นชิมิ จะตื่นชิมิ เรียบร้อยนะเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหคราวนี้มึงมาแบบ อะไรมึงมาแบบไหนก็บอกมา ได้เลย อะไรเนี่ยเก็บนะครับ กุญแจทองคำเดี๋ยวเสียง รถด่วนขบวนสุดท้ายมึงอะไรกันนะขนาดกูเนี่ย กูไปทำอะไรกับพวกมึงวะเนี่ย ไปอะไรพวกมึงเนี่ยกูไปแล้ว เดี๋ยวเอา ชิบหาย ชิบหายครับ ใครปิดไฟใครปิดไฟ ใครครับ เฮ้ย ยิงเป้าเลย โอ้โห โอ้โห มาแบบโอ้โหมึงก็มา อีกแล้วมาโอ้โห เปิดไฟกูทีกูมองไม่เห็น แน่ ประหยัดชาติแล้วไงประหยัดช่วยชาติใช่ไหมเนี่ยแหมปิดไฟประหยัดช่วยชาติ ชาติหน้าแล้วกัน เดี๋ยวอู้อีกแล้วแน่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 มีล่องหนด้วยไม่ธรรมดานะเราเนี่ย มีอีกไหมอ้าวชิบหายกลมแบบ โอเค อะไรเนี่ย โถ มีไหมไม่มีนะ อย่ามีไม่มีไม่เอา ไม่ดีนะครับ โอเคตรงนี้อาชุบ ที่สุดเลย มึงก็จำตะแกกูจังเลย นะครับ ขอบคุณมาก กูรอเล่นเกมผีอยู่เนี่ย <laughs> แหมมึงจะพุ่งก็พุ่งมานะ หนีได้ปะเนี่ยไม่ได้อีกโอ้โห เดี๋ยวโอ้โหมาเป็นบางอาจารย์เลยค่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ นี่กูเล่นเกมผีใช่ไหม บอกกูที กูเล่นเกมผิดนะกูเล่นเกมบุกตะลุมนะบุกตะลุยนะเว้ยไม่เล่นเกมผี โอ้โหทางนี้น่าใช่เซฟแป๊บถ้าตาดิกูจบนั่นไง โอ้โอ้โอ้ สาวว่ายน้ำโคตรน่าว่าย โอ้โห แม่ง โอ้โหสาวนี่ตั้งตังงาน แหม สมัยก่อนนี่แบบ อย่าบอกนะว่ากูต้องไปเนี่ย นี่กูเดินต้องนี่กูต้องเดินใช่ไหม แล้วอย่างนี้มีประเด็นแน่ๆ ประเด็นอยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวพี่รอก่อนรอก่อนพี่รอผมก่อนรอผมก่อนพี่ รอผมก่อนพี่ขอบคุณมากเลยผมไม่รู้อะไรจะพูดยังไงแล้วไปนะไหมไหวไหมวัวต้องว่ายแน่อะไรเงี้ย เอาละครับหนึ่งสองปุ๊บ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ข้างล่างมีประเด็น กูซูนกูซูนตึ้งกูซูนตึ้ง อ๋อ ตรงนี้มีไหม กูซูนตึ้งตึ้ง มันต้องมีอะไรแน่ๆอย่างไอ้น้ำเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ยไม่มีอ่ะ ผมเห็นทางแล้วเมื่อกี้ ดูตรงนี้ทางได้ไหม ไม่ได้โอเคครับแสดงว่าที่ผมเห็นถูกต้องนั่นก็คือ มุดครับผม หนึ่ง สอง โคตรโย โคตรโยทั้งโห โอ้โห แม่งโคตรลึก ตรงนี้ก็โคตรตื้นเลยนะโคตรตื้นโอ้โห แม่เลี้ยงโคตรสวย ชุ่งชิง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  เรียกว่าฟันดาบ โอ้โหท่านผู้ชมครับผมเข้ามาแล้ว โอเคเปิดไม่ได้เพราะเดินไปทางนี้นะฮะ โอ้โหเห่าเหออะไรเนี่ย แม่ อะไรกันนักกันหนาเปิดประตูนี้ไปเจอแอะแอเฮ้ยอะไร มันคือ เดี๋ยวโอ้โหมึงลอยมาเลยลอยแล้วลอยมาโอ้ยกูยิงหัวเลยมา อีกไหมมึงต้องมาโอเคเอาหมดแล้วอ่ะ แม่มึงจะหมดก็หมดง่ายนะเฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรเฮ้ย คือ เอาที่ตรงนี้ไม่ได้ แม่งโอ้โหโคตรอีพิกวับ อ้าว กูมาทำไมเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห แหมมาตะไก่เชียแหม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหฮาปี้ฮาปี้อย่างงี้ปีปีเอ้ยไม่ได้โอ้โห แหม บินมาแบบ กี่ตัววะนะ โอ้โหมีเดินด้วยแหมเมื่อยเหรอพี่ไม่ปีกเหรอ ไม่ปีกเหรอจ๊ะ แหมอะไรกันนักกันหนาวเนี่ยโอ้โหมาใครคิดเกมนี้วะเนี่ยกูต้องเดินไปเดินมาเนี่ย ตรงนู้นก็ไปไม่ได้ตรงนี้ก็ต้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรอะ กูต้องไปไหนเนี่ย กูต้องไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยขอดีๆดิ ทางนี้เหรอ หรือข้างหลัง อันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ย ข้างหลังมีเหรอมีทางปะ มันก็ไม่มีนะ งง ครับพี่ มันก็ไม่มีนะ ก็เนี่ยทางเหมือนเดิม แสดงว่าจะไปทางกลับแน่ๆอย่างนี้ ยิงได้ไหม เอาเฮ้ยชิบหายโอเคนึกว่า คือกูต้องกลับหรือไง กลับแน่ๆอย่างนี้ฮะ กูต้องกลับใช่ไหม โอเคถูกต้อง กูยิงได้ปะเนี่ย กูได้ยินเสียงที่อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่มีคือกูต้องกลับ เหรอผมต้องกลับปะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหทางนู้นเหรอ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหมึงลอยมาแบบแหม นึกว่ามึงมีมิติหรือไงวะโอ้โหเก็บแป๊บเก็บแป๊บเก็บแป๊บพี่ผมเก็บหน่อยเก็บแป๊บนึงโอ้โหยิงแม่งเลยเป็นฟองเนี่ยตัวปัญหาเลยอ่ะมึงลอยมาลอยลงมาเลยมึงลอยลงมาครับ กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วครับผม เอาแล้วจะมึงเลยโอ้ แม่โอ้โหโอ้ มาเป็นกระจุกเลยโอ้โห แหมพวกนี้ยิงแม่งก่อนเลยยิงแม่งก่อนเลยครับผมไม่มีทางไม่ได้แดกครับขนาดนี้ไม่ได้แดกนี่ก็ไม่ได้แดก โอเคครับแหม โรเบิร์ตเมทิกเลยฮะ โอเคครับผมก็จะไปต่อข้างนอกมีอะไรแน่ๆกูว่าแล้ว ไงอู้หู อู้หู ยิงแม่งก่อนเลยยิงแม่งก่อนเลยครับผมแหม อย่างนี้ก็โออย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคครับผมไม่มีทางครับผม ตัวนี้ก็มีอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเดี๋ยว ไอเสียงนี้อีกแล้วเหรอไอเสียงนี้อีกแล้วกูไม่เอานะ ไม่ยอม ไม่ดีไม่ใช่ เดี๋ยว เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่นี่ เสียงอะไรก็ไม่รู้มันนะฮะ ก็จะไปต่อทางนี้เหรออุ้ย ไม่ได้แดกครับผม คราวนี้ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกบอกล่อว้าล่อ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  แหมแอะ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 มีแอบกูไหมไม่มีแอบ โอเค เดี๋ยว jump scare กูนะมึงไม่ดีนะเว้ยโอ้โหเก็บให้หมดครับ ไม่หมดไม่ได้ ใช้แม่งอย่างเดียวเลยกู จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคครับประเด็นครับ ทางอย่างนี้ต้องมีประเด็น ลงแป๊บ คงไม่มีนะจ๊ะ เข้าข้างหลังแป๊บนึงมีไหมอุ้ยทางไปต่อถูกต้อง เอาละครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมโอ้โห โอ้โหประเด็นครับมันเงียบๆแปลกๆนะ ไม่นั่นไง นั่นไง อะไรมันแวบเมื่อกี้ โอ้โห น้องกบเคโลนี่เองแม่ มึงมาได้เบาะเจาะพอดีเชีย นี่ก็ไปทางนู้นสิเออไปทางนู้นไปทางนู้นไปเอาชิบหายใครเดี๋ยวกบเหรอโอ้โหกูว่าแล้วไงต้องกินกบจริงๆด้วย มันจะไม่ใช่นั้นครับผมเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วยังกระเดจาวูเลยฮะโอ้โหไม่มีทางครับคนนี้ไม่มีทางแน่นอน ไม่ได้แดกครับผมขนาดนี้ไม่ได้แดกแน่นอน แน่อย่าไม่ได้แดกครับผมไม่ได้แดกเลยบอกตรงๆมึงไม่ได้แดกกูหรอก แน่เดี๋ยวไปเธอยีเอี้ยวหน่อยเอี้ยวหน่อย มาเปิดครบสุดครับคงอย่างนี้คงไม่ได้แดก อย่าแดกกูเด็ดขาดไม่ได้แดกครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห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 มึงมาซ้ายขวาเลยเหรอเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนที่มึงโอ้โห จัดไปมึงมาแบบนี้มึงก็จัดไปเลย อ่ะ เอาไป เอาไปแดก คนละนัดสองนัด ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว หมดยังมึงไม่หมดใช่ไหมมึงยังไม่หมดใช่ไหม มีอีกไหมมา โอเคครับผม บอกแล้วไม่ได้แดก ไปกันเถอะไม่มีอะไรแล้ว เปิดออกมา เฮ้ย เดี๋ยว นั่นกูว่าแล้วไงโอ้โห โอ้โหไอ้พวกนี้พวกมึงนี่แบบอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห ปาร์ตี้หรือไงมึง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มึงอะไรกันโอ้โห โอ้โหพัง ของเขาพังกันพอดี แหม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกูโอ้โห มึงมากี่ตัว โอ้โห มาโห่หอนด้วยความใจดีดีใจเส้นชัยมึงโอ้โห เอาโห โอเคมึงมาให้หมดเลย จบแล้วใช่ไหม ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ จบสักที เปิดสิครับ ไม่เปิดเหรอ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มึงมาอย่างนี้ตลอดเลย โอ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรครับ อะไรครับโอ้โหอ๋อ ให้มันกระแทกกูว่าแล้วทำไมไม่เปิดสักทีนึง และอย่างนี้มันต้องมีประเด็นครับท่านผู้ชมครับ ประเด็นอยู่แถวนี้นี่
Rock and roll.
Let's rock and roll มาสิ แล้วหนูอยู่ไหนมึงอยู่เดี๋ยวเสียงหนูอยู่ไหนจ้า โอ้โหเสียงโคตรไพเราะ เดี๋ยว เอาแล้วครับ เสียง อ๋อเดี๋ยว โอ้โห เอาแล้วครับเสียง หมดยังไม่หมด ยังไม่หมด เอาที่มึงสบายใจ แม่โคตร เอาละครับ โอเคมึงมาเต็มที่เลยครับผม เอาที่สบายใจเลยครับผม แหมอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย อ๋อมึงจะ คนคิดเกมนี้มึงคิดยังไงวันนี้ แหม โอ้โห เดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้เสียงมีอะไรอยู่ โอ้โห โอ้โห ไม่หมดยังไม่หมด มึงยังไม่หมดเลย โอเคหมดแล้ว โอ้ซัมเมอร์ไซซัมเมอร์ เปิดไม่เปิดว่ะ กูว่าต้องมีอะไรสักอย่างนึงนั่นไง นั่นไงครับ นั่นไงครับ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อย่างนี้ต้องประจันบาน มาให้หมด มาให้หมดครับ โอ้โหอยู่ใกล้ๆกูนี่เองแม่ ตัวนี้โคตรเกลียดเลย เสียงกูกลับมาก่อนเลย นะไอ้เกมนี้ก็ดีไปอย่างเพราะเวลามีตัวไหนมาได้รู้ว่ามันมาจากตัวไหนบ้างนะฮะ โอ้โหเอาเข้าไปมึงเอาเข้าไป โอเคมีปัญหาไหมเนี่ยมีปัญหากูไหมเนี่ย โอเคไม่มีนะเว้ยโอ้โหเดี๋ยวผ่านหน้ากูเลยเหรอ ที่ผ่านหน้ากูเลยล่ะ ไม่มีทางครับไม่ได้แดกครับบอกเลยคราวนี้ไม่ได้แดกครับผมแน่ <laughs> มีอะไรกันนักกันหนาวันเนี้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มึงอยู่ด้านบนโอ้โหมุกนี้ใช้อีกแล้วเหรอ มึงมุกนี้ตลอดเลยอีกด้านหนึ่งโอเคมึงยิงไปเลยยิงเลยอ่ะของฝากนักกอล์ฟไปของฝาก บักเขียบบักเขียบ ลงมาลงมา ลงมาอีกลงมาลงมา มีไหม ถ้ามีก็มา ไม่มีมึงก็ไม่ต้องมากูจะขอบพระคุณมากเลยเอาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วมึงโอ้เดี๋ยวมึงมาจากไหนโอ้โหมาจากนี่ กวาดจากกวาดกวาดให้เรียบ ไม่เรียบไม่ต้องกวาดนะฮะท่านผู้ชมครับในนี้ก็ มันยิงแม่นได้ไงวะเนี่ยเอาละมาเดิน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 ออกกำลังกายบ้างอย่าบินตลอดเดินบ้างมาเดินบ้างมา เอาละครับ มีอีกไหม มันต้องมี มันต้องมีสิ มันต้องมีสิครับ เอาอีกแล้วครับมาอีกแล้วลอกแล้วครับตอนนี้ มึงมาอีกแล้วครับตอนนี้มึงมาเป็นอะไรกันนักกันหนา มาตลอด มาให้หมด เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีมีตลอดครับ โอ้โห นกนี่แบบ เอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเตะกูเหรอ <laughs> มึงเตะกูใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหโอ้โห มีแหมมี landing ด้วยแหม landing เครื่องบินอีกแหม เอาแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรอีกเปล่า มีแน่ๆมีแน่ๆครับอย่างนี้เอาแล้วครับมาอีกครับ มาเลย มาให้หมด เดี๋ยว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 โอ้โหตรงนี้อีกตัวไม่อะไรกันนักกันหน้าเนี่ย โอเคครับผม แค่นี้นะครับก็ จบแล้วใช่ไหม จบเถอะ ขอบคุณมากเปิดได้อะโอเคนะ เข้าไปนะได้ไหม เข้าไม่ได้ นี่กูต้องทำอะไรวะเนี่ย นั่นไง นั่นไง มันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ ก่อนที่จะเข้าเก็บ save แป๊บ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มันมีอะไรไหม มันมีครับ มันมีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เก็บปุ๊บมาปั๊บ แหมโคตรเซอร์ไพรส์เลยกู เดี๋ยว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 ก็ควิกกูทำไมแล้ว แหม แหมค่อยๆก็ได้ไม่ต้องรุนแรงหรอกนะ แหมยิงแบบ มึงแค่ปืนกลมึงยิงแบบโอ้โหจรวดเลยเหรอ สงสารกูบ้างมา ยิงไปยิงกลับไม่โกงมาเลยครับผม โอเค เอาใครกระแทกกูเนี่ย มายิงไปยิงกลับไม่โกงนะมา กูก็ยิงซะเลยจบไหมมายิงไปยิงกลับไม่โกงครับผมโอเค โอเคมาอีกตัวโอ้โหโอ้โห เอาที่สบายใจครับ โอเคตายเอาอู้อีกแล้วเหรอไหนอยู่นี่แหละเอาปึ๊บอาชึบอาชึบจบแมทริก ดิจิตอลปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหแบบพี่แซกง่อยไม่ธรรมดานะเราเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับผม มึงจะมาอะไรกันนักกันหนาโอ้โห เอาที่สบายใจนะครับผมเอาที่คนเล่นคนทำเกมสบายใจครับผม เอาละเอาละครับ ได้เวลาเก็บกระสุนกระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย มีอีกไหมถ้ามีออกมาให้หมด ถ้ามีออกมาให้หมดนะครับ โอ้โหนี่แบบอึ้งกิมกี่ไปเลยอ่ะเข้าใจปะเนี่ยเข้าใจที่ผมพูดปะเนี่ย โคตรเหนื่อย โอเคอะก็จะไปเข้าประตูแล้วที่ถ้าเข้ามาไม่ได้นี่คือต้องมีใช่ไหมเข้าเหอะให้กูเข้าได้เหอะขอบคุณจริงๆเฮ้ย ยาเก็บยาเก็บไม่ได้งี้ก็ได้วะ ดีกว่ามีที่จะเก็บเฮ้ย โอเคครับผม อะไรอ่ะ เอาไปวางเหรอ เดินพี่แกเดินชิลมากเลยลุงแซม อ่ะวางซะ โอเค วางปุ๊บ แสงที่ระยิบระยับ ยิ่งกว่าใช้หลอดตะเกียบ ประตูก็เปิด เปิดนี้แล้วไงต่อ กูต้องเข้าไปใช่ไหม ได้เลย มา เข้าไปเลยใช่ไหมได้เลยครับผม โอ้ โอ้ โอ้โหไกลมาก โคตรไกล โอ้โหครับผมโอ้โหจบเลยครับจบพอดีนะฮะก็ขอ นะฮะ <laughs> จบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ